อ่ะ นักเรียนใครอ่านเสร็จแล้วบ้าง จะให้เวลาหนูจับใจความสำคัญจากหนังสือที่หนูเลือกอ่าน และนำข้อคิดนะคะเขียนสรุปลงไปด้วย ในช่องบันทึกการอ่านเนี่ยมันก็จะมีชื่อเรื่องวันที่และชื่อผู้แต่งถูกไหมตรงนี้เขาบอกสรุปเรื่องหนูอ่านไปพออ่านเสร็จก็ปิดหนังสือแล้วก็เรื่องที่เราจำได้สรุปเป็นภาษาพูดตัวเอง ช่องนี้คือข้อคิดที่ได้ เรื่องนี้เขาสอนอะไรเรา อ่านแล้วได้ข้อคิดอะไร เขียนลงไปสั้นๆเข้าใจไหมลูก เออ อะไรจะได้มือโอเคเอามือลงเอามือลงทีนี้ครูจะให้ตัวแทนของห้องใครก็ได้ ที่อยากจะออกมาเล่า นิทานแบบสรุปเรื่องที่เราเขียนลงไปในนี้อ่ะขอตัวแทนห้องหนึ่งคนแล้วกันในการออกมานำเสนอหน้าห้องกับนิทานที่เราเขียนสรุปแล้วก็พร้อมบอกข้อคิดได้ไหมคะนักเรียน ได้ไหมคะอ้าวใครอยากจะออกมานำเสนอยกมืออ้าวคุณแพทปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ครูอนุญาตให้เอาสมุดในการอ่านออกมาดูด้วยได้เพื่อความอุ่นใจอ่า
สวัสดีค่ะคุณครูและเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเล่านิทานเรื่องน้องแตง มีเด็กหญิงผมยาวหน้าขาวแก้มแดง ชื่อน้องแตง ชอบซื้อของใหม่ใช้แต่ของหรู ชอบซื้อดินสอปากกาของใหม่ แตงเห็นเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าน้ำอ้อยเศร้าหนัก แตงถามจนรู้ว่าอ้อยไม่ ใช้แต่ของเก่า ไม่ได้ใช้ของใหม่ เพราะบ้านของอ้อยจน แตงก็เลยให้อ้อยใช้ด้วยกัน แตงเลยกลับมาคิดว่าของที่เขาไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้ ข้อคิด เราควรซื้อแต่ของที่เราจำเป็นต้องใช้
อืมสรุปข้อคิดที่ได้ของเพื่อนคืออะไรคะนักเรียน เราควร ซื้อของที่เราจำเป็นเนี่ยข้อคิดจากเรื่องที่เราอ่านและสรุปใช่ไหมคะอ้าวปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะเอาเพื่อนนะคะข้อคิดนะคะ